สวัสดีครับธนุพล รัตนบุรีนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทเลมอนคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดนะครับในฐานะของ ด้วย ความคลุกคลีอยู่ในวงการของการทำงานต่างประเทศนะครับแล้วก็พูดถึงในส่วนของการจัดซื้อจัดหาต่างๆนะครับในวันนี้เองเนี่ย ก็อาจจะเอาตัวของเนื้อหาที่เป็นเป็น concept เป็นหลักเป็นหลักการแล้วก็ในส่วนของความเป็นมืออาชีพของนักจัดหาจัดซื้อซึ่งในลำดับต่อไปเราก็จะมา คุยกันในเรื่องของการจัดหาและจัดซื้อสินค้าจากต่างประเทศนะครับวันนี้เองเราก็จะมีหัวข้อที่สำคัญนะฮะผมแบ่งออกเป็นห้าส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นเรื่องของการจัดหาการคัดเลือกผู้ขายสินค้าจากต่างประเทศนะครับการกำหนดเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศการคิดต้นทุนในการสั่งซื้อและขนส่งสินค้าระหว่างประเทศสิทธิประโยชน์ต่างๆในการจัดซื้อสินค้าจากต่างประเทศและเอกสารใบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า ตลอดจนวิธีการขั้นตอนในการจัดซื้อสินค้าจากต่างประเทศนะครับก็จะเริ่มในส่วนส่วนแรกก็คือการจัดหาการคัดเลือกผู้ขายสินค้าจากต่างประเทศนะฮะประเด็นแรกเลยที่เราจะต้องเน้นนะฮะนั่นคือความต้องการนะครับตรวจสอบความต้องการ ของสินค้า ของการบริการของผู้ใช้ ว่ามีความต้องการ มากน้อยแค่ไหนให้ตรงก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนต่างๆนะฮะพูดถึงในเรื่องของการประเมินศักยภาพของผู้ขายซัพพลายเออร์ต้องประเมินนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆจะให้ซัพพลายเออร์เดินเข้ามานำเสนอแล้วเราก็เป็นคนตัดสินใจถ้าอย่างนั้นเราอาจจะได้ qualify หรือคุณสมบัติตามผู้ขายมากกว่าที่เราต้องการ นะครับพูดถึงในส่วนของการประกวดราคาการต่อรองอันนี้สำคัญมาก สำคัญมากนะฮะอาจจะเปิดการ bidding การประมูลอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งถึงเรื่องของการคัดเลือกผู้ขายนะฮะแล้วก็ต่อด้วยการอนุมัติการจัดซื้อนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มันจะตามกันมานะครับแล้วก็พูดในเรื่องการปล่อยและการรับความต้องการการจัดซื้อ ของ สิ่งที่เราดำเนินการมาทั้งหมดนะฮะ ต่อด้วยในส่วนของประเมินผู้ขาย นะครับการประเมินผู้ขายว่า มันจะต่างกับข้อที่สองนะครับคือศักยภาพก่อนที่เราจะเลือกแล้วก็มาในส่วนของการที่เราเลือกแล้วเราประเมินดูซิว่าเป็นยังไงในการตรวจสอบต่างๆนะครับในขั้นตอนต่างๆอย่างประสบการณ์บริษัทใหญ่ๆต่างๆเนี่ยอาจจะมีฝ่ายตอนที่เข้าไปประเมินนะครับอาจจะมี คิว เอ คิว ซี เข้าไปถึงขนาดนั้น ดังนั้นความเชี่ยวชาญของแต่ละส่วนงานเนี่ย นักจัดหาจัดซื้อจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ต้องอาศัยการเจรจา การพูดคุย การดำเนินการกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะ นะฮะนั่นคือส่วนของสิ่งที่เรากำหนดไว้เบื้องต้น แล้วก็ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของข้อกำหนดเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศนะฮะ สิ่งที่คุ้นเคยกันในลักษณะของที่เราเรียกว่า Incoterm นะครับ Incoterm คืออะไร Incoterm เป็นข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศนะครับ คือเงื่อนไขข้อกำหนดในการส่งมอบ นะครับกำหนดการส่งมอบ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็นำไปใช้ได้งานจริง แล้วก็สามารถใช้อย่างมืออาชีพ ผมจะเอาตัวของสิ่งที่ หลายนักจัดซื้อหลายสำนักหลายองค์กรได้เลือก นะครับ ก็จะมีในเทอมของ เอฟ โอ บี นะครับ เทอมของ Ex Work เทอมของ ซี ไอ เอฟ และก็เทอมของ ซี เอฟ อาร์ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย Incoterm ทั้งหมด ทราบไหมครับ มีทั้งหมดกี่ตัว นะฮะ ก่อนที่จะไปถึงจำนวน Incoterm ทั้งหมด ผมอยากให้เน้นถึงสาระสำคัญของ Incoterm ว่าพูดถึงเรื่องอะไร Delivery Point เป็นอันดับแรก สถานที่รับ รับที่ไหน ตกลงกันยังไง Risk Point ความเสี่ยงต่อการสูญเสีย หรือเสียหายเมื่อรับการรับมอบสินค้านะครับ อย่างที่เราทราบว่าการขนส่งข้ามน้ำข้ามทะเลทางอากาศทางอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งทางขนส่งทางรถ ความเสี่ยงของประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็พบเจออยู่บ่อยๆ ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อหนึ่งที่เราควรจะต้องตระหนักนะครับ พูดถึง cost point cost point คืออะไร ชำระค่าใช้จ่ายสินค้านะครับ นับแต่เวลาที่สินค้าได้ถูกส่งมอบ นั่นคือการจ่าย ผู้ซื้อผู้ขายตกลงการจ่ายกันว่าจะจ่ายลักษณะแบบไหน ส่งมอบแล้วจ่ายกันยังไง Customer Clearance Point พิธีการขาออกผ่านแดนขาเข้า อันนี้ก็ต้องตกลง เพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องของพิธีการอยู่ การ กำหนดค่าใช้จ่ายก็แน่นอน เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับตัวสินค้าของเรา บริการของเราที่จะนำเข้ามานะฮะ สิบเอ็ด Incoterm นะครับที่ เราจำเป็นที่จะต้องคุ้นหูกับมัน เข้าใจมันบ้างในระดับหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วการเลือก Incoterm ในการ ใช้ในเงื่อนไขในการส่งมอบสินค้า เราเลือก ไม่ได้เลือกทั้งหมด นะครับ ตัวแรกก็จะมีในตัวของ Ex Work นะครับ Ex Work ตัวที่สองก็เป็นเรื่องของตัว เอฟ ซี เอ ที่เรียกว่า Free Free Carriage นะฮะ ตัวที่สามคือตัว ซี พี ที Carriage Paid to นะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นตัวของ Carriage and Insurance Paid to ตัวที่ห้าเป็น ดี เอ พี Delivery at Place นะครับ ตัวที่หกก็จะเป็น ดี พี ยู ดี พี ยู พูดถึงตัว Delivery at Place Unload นะครับ ตัวที่เจ็ดเป็น ดี ดี พี Delivery Duty Paid ตัวที่แปดเป็น เอฟ เอ เอส Free Alongside Ship นะครับ ผมจะให้อยู่หน้านี้อยู่เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพแล้วก็จดจำไประหว่างนี้ อาจจะมีการโน้ตหรืออะไรไว้เพื่อจดจำแต่ไฮไลท์สีแดงที่ผมเน้นว่าเป็นการใช้บ่อยนะครับ ตัวที่เก้านะครับ เอฟ โอ บี Free on Board ตัวที่สิบ ซี อาร์ เอฟ คือเรื่องตัวของ Cost and Free ตัว สิบเอ็ด ซี ไอ เอฟ Cost Insurance and Free นะครับ ในรายละเอียด Ex-Work นะครับ Ex-Work ผู้ขายวางสินค้าให้ผู้มารับไปรับเองณสถานที่ที่ระบุ โดยไม่ต้องขนสินค้าขึ้นบนพาหนะที่มารับ อันนี้ผมเจอกรณีการ work จริงกับประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างเช่นที่ การนำเข้าของของทาง เวียงจันทร์ ใกล้บ้านเราประเทศลาวนะครับ Ex-Work ก็เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันจะมีในตัวของสิ่งต่างๆเนี่ยที่ ผู้จัดซื้อเองสามารถที่จะกำหนด control ได้ง่ายกว่า นะครับ Risk Point ผู้ซื้อรับความเสี่ยงต่อการสูญหายหรือเสียหายเมื่อได้รับมอบสินค้า นะครับ สามารถที่เรียกว่าผู้ซื้อสามารถที่จะ ควบคุมได้ ถึงกล้าที่รับความเสี่ยงตรงนี้นะครับ เช่นรับไปเลยแล้วก็ขนกลับไปเพื่อเข้าไปห้องตัวเองอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ Cost Point ผู้ซื้อชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวกับสินค้าตั้งแต่เวลาที่สินค้าถูกส่งมอบ นะฮะ สามตัวละที่จะต้องคุยทุก Incoterm นะฮะแล้วก็ตัวของอผู้ซื้อเป็นผู้ผ่านพิธีการขาออก ผ่านแดน ขาเข้า ผู้ขายความช่วยเหลือด้านเอกสารเพื่อข้อมูลการส่งออก นะครับ นี่คือประเด็นที่ เกิด ในเรื่องของพิธีการนะฮะที่จะต้องดำเนินการนะครับ ส่วนในตัวที่เป็นรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่ เอฟ ซี เอ นะฮะแล้วก็พูดในตัวของ ซี พี ที อะไรต่างพวกนี้ก็สำคัญคือเรามองเห็นภาพว่ากำหนดจุดนะครับกำหนดจุด ผมจะให้เราได้เห็นภาพที่เป็นตัว Incoterm ไปแบบ เร็วๆ แล้วก็จะเน้นตัวที่เป็นตัว เทอมที่นิยมใช้กันนะครับ ตัวที่สี่ก็เป็นตัวของ ซี ไอ พี นะ ซี ไอ พี เขาพูดถึงผู้ซื้อรับมอบสินค้าจากผู้ขาย เมื่อผู้ขายรับมอบให้แก่ผู้รับขนณจุดที่กำหนด ผู้ซื้อรับสินค้าจากผู้รับขนณสถานที่ปลายทางที่ระบุ นะครับ ผู้ซื้อรับความเสี่ยงของสินค้าไป นะครับผู้ขายชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเกี่ยวกับสินค้าถึงสถานที่มอบปลายทาง ไปใต้สัญญารับขนของผู้ผู้ขาย ต้องทำสัญญาประกันภัย ชำระค่าประกันภัยต่างๆนะฮะไปยังสถานีปลายทาง แล้วก็ส่วนของพิธีการก็ผู้ขายเป็นผู้ผ่านพิธีการขาออก ผู้ซื้อเป็นผู้ผ่านพิธีการ ขาเข้านะครับ ตัวต่อมาคือตัวของ ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าก็เป็น ดี เอ พี นะครับ ดี เอ พี ตัวที่หกก็เป็นตัว ดี พี ยู นะฮะเป็นการทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนรายละเอียดเองเนี่ยถ้าได้ทำหรือปฏิบัติกันเป็น Incoterm ที่เราเลือกความชัดเจน หรือสิ่งที่จะไปสอดคล้องกับเรื่องต่างๆตั้งแต่ต้นทุนค่าใช้จ่ายก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราพูดถึงในตัวของ ดี ดี พี นะครับ Delivery Duty Paid นะครับก็เหมือนกันนะครับผมจะพยายามไม่มองว่าเราจะดู Incoterm ตัวไหนที่เราคิดว่ามันเหมาะกับตัวสินค้าเรา นะ เอฟ เอ เอส Fleet Alongside อันนี้ก็ว่ายังไงผู้ขายส่งมอบสินค้าวางสินค้าไว้ข้างเรือ นะครับผู้ซื้อของผู้ซื้อเนาะณท่าเรือที่ระบุผู้ซื้อรับความเสี่ยงทั้งหมดของสินค้าเมื่อรับมอบสินค้าแล้ว นะครับตัวของผู้ชำระ สินค้าทั้งหมด เกี่ยวกับสินค้าตั้งแต่เวลาที่สินค้าได้ถูกส่งมอบนะฮะผู้ขายเป็นผู้ผ่านพิธีการขาออก ผู้ซื้อผ่านขาเข้า นะฮะ ต่างคนต่างรับผิดชอบของตัวเองกันนะฮะโอเคทีนี้เรามาดูที่ผมไฮไลท์อีกคีย์หนึ่งนะครับคือตัวของ เอฟ โอ บี Free on Board Free on Board คืออะไรผู้ขายส่งมอบสินค้าโดยวางสินค้าไว้บนเรือของผู้ซื้อณท่าเรือต้นทางที่ระบุ ซื้อจากจีนก็ท่าเรือที่จีน วางสินค้าบนเรือที่จีน ผู้ซื้อรับสินค้า รับความเสี่ยงทั้งหมด เมื่อรับสินค้ารับมอบสินค้าแล้วนะผู้ซื้อก็ถือว่าโอเครับความเสี่ยงนี้ไป นะฮะ ผู้ซื้อชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวกับสินค้านับแต่เวลาที่สินค้าได้ถูกส่งมอบแล้ว นะฮะแล้วก็ผู้ขายเป็นผู้ผ่านพิธีการขาออกผู้ซื้อเป็นผู้ผ่านพิธีการผ่านแดนขาเข้า นะครับ Incoterm ระบุค่อนข้างชัดในทุกเงื่อนไข ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของ concept เป็นเรื่องของหลักที่นักจัดหาจัดซื้อมืออาชีพจะต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกหรือว่าทีมบริหารหรือองค์กรเลือกนะครับตัวที่สิบคือเรื่องของตัว ซี อาร์ เอฟ Cost and Freight จุดสำคัญคือผู้ซื้อรับมอบสินค้าเมื่อผู้ขายไปวางบนเรือนะครับท่าเรือส่งออกระบุสินค้า รับสินค้าจากผู้รับณท่าเรือที่ปลายทางที่ระบุผู้ซื้อรับความเสี่ยง รับความเสี่ยงทั้งหมดรับมอบสินค้า ตัวของผู้ขายชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับ เมื่อสินค้าได้ส่งมอบแล้ว แล้วก็ ผู้ขายต้องทำสัญญาขนส่งสินค้าชำระค่าระวางค่าใช้จ่ายอื่นๆ จากจุดมอบไปยังจุด จุดหมายปลายทางที่ตกลงกันนะครับผู้ขายเป็นผู้ผ่านพิธีการขาออก ผู้ซื้อเป็นผู้ผ่านพิธีการขาเข้าสังเกตว่าหลาย Incoterm จะมีเงื่อนไขที่คล้ายๆกันแต่จะมีต่างกันในแต่ละจุดนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ก็ ถ้าส่วนตัวที่ผม work อยู่ก็จะใช้ตัวนี้อยู่นะครับตัว ซี ไอ เอฟ Cost Insurance and Freight นะครับผู้ซื้อรับมอบสินค้าเมื่อสินค้าวางอยู่บนเรือ ท่าเรือที่ระบุนะครับรับสินค้าจากผู้ขนจากท่าเรือปลายทางที่กำหนดนะครับผู้ซื้อรับความเสี่ยงเมื่อรับมอบสินค้าแล้วผู้ขายชำระค่าสินค้าทั้งหมดจนสินค้าถูกส่งมอบแล้ว นะฮะแล้วก็ในตัวของพิธีการผู้ขายเป็นผู้ผ่านพิธีการเอง นะผู้ซื้อ ผู้ขายผ่านพิธีการขาออกผู้ซื้อผ่านพิธีการขาเข้านะฮะนั่นคือภาพทั้งหมดผมจะมาในส่วนของต้นทุนเพราะว่าเราเห็นเรื่อง Incoterm เป็นค่าใช้จ่ายแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ต้นทุนว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง สำคัญตัวแรกคือต้นทุนสินค้า ต้นทุนขนส่ง ต้นทุนภาษีนะครับต้นทุนสินค้าก็พูดถึงในตัวของการ shipment ต่างๆจริงๆแล้วเทคนิคตอนนี้ ถึงจุดนี้เนี่ยเราอาศัยชิปปิ้งหรือ forwarder หรือว่ามืออาชีพที่รับจัดอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นคนคอยดูแลให้เพียงเราควบคุมในเรื่องของสิ่งต่างๆนะสำคัญคือต้องรู้ในเรื่องของ local charge ปลายทางเรียกว่า แลก ดี โอ ต่างๆนะฮะต้นทุนการขนส่ง นะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนภาษีนะฮะจะลดหย่อนหรือว่าจะไม่ลดหย่อนต้นทุนจะเป็นยังไงนะฮะ สิทธิประโยชน์นะฮะที่ต่อเนื่องกับเรื่องของ ซี โอ หรือเรียกว่าเอกสารรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าอันนี้เพื่ออะไรเพื่อนำไปใช้ในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่ามาตรการเรื่องของการการทางการค้าเรื่องของภาษีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่า ตัว ซี โอ จะเป็นหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าที่ได้รับสินค้า สิทธิพิเศษจาก ทางศุลกากรในเรื่องของการลดหย่อนภาษี นะครับก็จะมีเช่นเรื่องของฟอร์ม A ฟอร์ม D ฟอร์ม จี เอส ที พี หรือว่า เอฟ ที เอ อะไรต่างๆซึ่งข้อนี้เป็นข้อสำคัญที่นักจัดซื้อจัดหามืออาชีพจะต้องตระหนักเพราะว่ามันสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะฮะ แล้วส่วนที่เป็นพื้นฐานที่เป็นหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าที่ไม่ได้รับสิทธิพิเศษ ก็เรียกว่า ordinary certificate origin ก็ปกติอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขปกติซึ่งเราเองก็จะสามารถมองเรื่องต้นทุนที่มันแตกต่างกันได้นะฮะเอกสารต่างๆที่ใช้ในประกอบในเรื่องของการยื่นรับรองขอแหล่งกำเนิดสินค้าหรือว่า ซี โอ ก็มีเรื่อง invoice packing list มีตัว บี แอล Air Bill มีเรื่องของใบขนสินค้าขาออกจากกรมศุลกากร หรือข้อที่เป็นเรื่องของกรณีสินค้าพิกัดอัตราศุลกากรต่างๆนะครับที่ระบุนะฮะ detail ต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับนักจัดซื้อของแต่ละท่านแล้วว่าท่านเนี่ยมองถึงตัวจัดซื้อกลุ่มไหนพิกัดไหนสิ่งสำคัญเนี่ย ในกรณีที่สามารถให้สิทธิลดหย่อนได้หรือไม่นะครับ เน้นว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ชิปปิ้ง เพื่อให้ make sure หรือมั่นใจว่าได้รับการลดหย่อนจริงๆนะครับก่อนนำเข้า นะครับข้อพึงตระหนักสำหรับมืออาชีพ บางทีเราทำไปตามขั้นตอนทุกอย่างแต่ผลออกมาเนี่ยมันอาจจะมีมีผล นะครับ สำคัญที่สุดคือพยายามที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องของเว็บไซต์กรมการค้าต่างประเทศที่มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาในหัวข้อต่างๆ เพื่อเราไม่ตกข่าว และก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของต้นทุนสินค้า หรือว่าการกำหนดราคาการใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสิทธิประโยชน์ที่เราพูดถึงในเรื่องของการจัดซื้อสินค้าต่างประเทศนะครับก็เริ่มต้นจากรายการสินค้าที่รับสิทธิ์ลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีขาเข้า ตามไปด้วยในส่วนของกฎถิ่นกำเนิดสินค้าตรวจสอบคุณสมบัติ เอกสารหลักฐานที่ใช้ในการขอรับสิทธิ์พูดถึง หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้านะฮะก็ให้เห็นภาพว่าสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะฮะอย่างที่เราเห็นตัวอย่างของ กลุ่มประเทศ เอเชียน หรืออาเซียนนะครับเอติกาพูดถึง Asian Trade in Good Agreement สิทธิพิเศษที่ตกลงระหว่างประเทศสมาชิกสิบประเทศนะครับซึ่งมีไทยอยู่ด้วยก็มีอินโดนีเซียมีมาเลเซียมีฟิลิปปินส์มีสิงคโปร์มีบรูไนมีเวียดนามลาวพม่าและก็กัมพูชาโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรา คิดในการทำตลาดในช่วงนี้คือ ซี ไอ เอ็ม วี ที่เกิดขึ้นนะครับในละแวกพื้นบ้านของเราหรือแม้กระทั่งไปในกลุ่มของประเทศที่พัฒนาแล้วให้สิทธิพิเศษเพียงฝ่ายเดียว แก่ประเทศกำลังพัฒนาที่เรียกว่า จี เอส พี นะครับในเรื่องของสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรเป็นการทั่วไปก็มีสหภาพยุโรป อี ยู ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับมีอเมริกามีนอร์เวย์มีแคนาดามีสวิตเซอร์แลนด์ก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนที่เป็น สิทธิพิเศษทางการค้าระหว่างประเทศกำลังพัฒนาหรือเรียกว่า จี เอส ที พี Global System of Trade Preference ก็จะมีไทยอยู่ในกลุ่มก็จะมีแอลจีเรียอาร์เจนตินาบราซิลบังกลาเทศอียิปต์อิหร่าน ไนจีเรียปากีสถานบรูไน เปรูและก็เวียดนามด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของ สิ่งที่จะเกิดภาพได้ชัดในเรื่องของการดำเนินการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะทำออกมาเป็นชาร์ตให้เห็นภาพว่าในส่วนของลำดับแปดขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันแรกเลยเน้นนะครับการรับรู้ถึงความต้องการ นะครับของ กลุ่ม user หรือว่า เป้าหมายที่ต้องการตัวที่เราจะจัดซื้อนะครับก็ มาตามด้วยการกำหนดราคากำหนดราคาแล้วก็พูดถึงเรื่องของการออกคำสั่งซื้อติดตามคำสั่งซื้อนะครับแล้วก็มามองในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องการเก็บเงินการชำระเงิน ผ่านไปถึงในส่วนของคลังสินค้าที่มีการยืนยันแล้วก็รับบันทึกในเรื่องของ ผลการจัดซื้อเพื่อใช้ในการประเมินเพื่อใช้ในการที่จะ improve หรือว่าพัฒนาให้เกิดการจัดซื้อที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเดิมหรือเปลี่ยนเจ้าหรือเจ้าใหม่นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญในส่วนของชาร์ตนี้ที่เห็นภาพว่าทั้งหมดเนี่ยกว่าสินค้าจะมาถึงเรา เรากลับไปทำให้มันต่อเนื่องนะครับทำให้มันต่อเนื่องแต่เรื่อง ความต้องการไล่ลงมาจนมาถึงที่คลังสินค้าของเรานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของของทริคทริคสำหรับ นักจัดซื้อมืออาชีพจัดซื้อสินค้าต่างประเทศในเรื่องของเขาเรียกว่า เอส โอ คิว คืออะไร Suggested Order Quantity ปริมาณใบสั่งซื้อที่แนะนำ อย่างที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการขนส่งการบรรจุโน่นนี่นั่น จำเป็นต้องสั่งเป็นตู้มันต้องสั่งสินค้าตัวนั้นตัวนี้หรือเปล่าที่เกิดขึ้นการพยากรณ์การขายที่เกิดขึ้นนั่นคือภาพของสิ่งที่นักจัดซื้อ ต้องแสวงหาสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วก็มองถึงปริมาณที่ถูกต้องปริมาณการใช้งานที่ตรงความต้องการไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับนี่คือประเด็นของเอ่อการจัดซื้อจัดหาสินค้าจากต่างประเทศนะครับผมสรุปไว้อีกทีนะครับก็มีเรื่องของการจัดหาการคัดเลือกผู้ขายจากต่างประเทศนะครับการกำหนดเงื่อนไขในการส่งมอบ สินค้าระหว่างประเทศ Incoterm ต่างๆต้นทุนสินค้าขนส่งภาษี สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ ว่ามีอะไรบ้าง ในการที่จะลดหย่อนภาษีตลอดจนวิธีการในการจัดซื้อนะครับก็ ถือว่าให้ความรู้เป็นประโยชน์กับทุกท่านลองไปใช้ดูนะครับก็ ขอบคุณมากสำหรับเนื้อหาในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ